สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนานาน่ารู้วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตำบลนาเมืองอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาปั่นจักรยานท่องเที่ยวเส้นทางมหัศจรรย์นะคะไปชมทุ่งดอกหญ้าบานที่ภูอานม้าจะสวยงามยังไงนะคะท่านผู้ชมตามจุนมาได้เลยนะคะซึ่งวันนี้ยานพาหนะที่จะนำพาเราไปที่ภูอานม้าคือคันนี้นี่เองค่ะ แตนแตน มาจากโรงเรียนอะไรนะ บ้านอะไรนะเอาตอบคนนี้ตอบ
บ้านโนนกุง
บ้านโนนกุงไปไหนกัน วันนี้ไปไหนกันครับครู
ไปต่างประเทศ ครับ
เออมีให้ยืมไหมคันนึง ไม่มี รอนะ
อากาศนั่นที่แบบ
ไหนครับคันนี้บอ
บ่มีเจ้าของ
แมนบอ
มีของบ่อยู่หลักไปโหลด
โอ้ยหลักไปเลยเขาสิวาวตีนอ ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังเตรียมตัวที่จะไปภูอานม้าซึ่งถ้าเห็นบรรยากาศทางด้านหลังนะคะก็จะมีน้องๆที่แบบเตรียมรอปั่นจักรยานเพื่อที่ไปที่ภูอานม้านะคะตอนนี้จูนก็กำลังเอ่อรอขึ้นรถแต๊กๆใช่ไหมพี่มนเทียน
ครับครับ
พี่มนเทียนด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คือไอ้วันนี้เราจะขึ้นไปเที่ยวที่ภูอานม้านะฮะ
ค่ะ
ก็คือตามเส้นทางที่ไปเราต้องใช้เป็นรถอีแท็ก
ค่ะ
ต้องขึ้นไปอย่างช้าๆเพราะว่ามันเป็นโขดหินเป็นเขาเราต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยในความปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ พี่มนเทียนอ่าเป็นอ่าพอจะรู้เกี่ยวกับภูอานม้าอะไรยังไงบ้างคะ
มันเป็นเป็นเป็นภู ตั้งแต่ก่อนฮะทิวทัศน์ทางบ้านเรามันมี มีสิ่งที่แต่นักท่องเที่ยวจะพอดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้
ค่ะ
เขาก็อยากตรงนี้คืออยากจะให้ ให้ทางบ้านเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวบูมขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ให้เป็นรายได้แก่
ค่ะ ชน
ชุมชนครับผมเป็นชุมชนของบ้านเรานะฮะ
เป็นการสนับสนุนแล้วก็นำรายได้เข้าชุมชนเนาะ
ครับครับผม
แล้วอย่างที่เราจะไปชมทุ่งดอกหญ้าบานใช่ไหมคะ
ครับ
มีดอกไม้หรืออะไรอย่างนี้
มันมันเป็นดอกหญ้าที่ขึ้นตามฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวฮะ
ค่ะ
ที่มันขึ้นมาแต่แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าปีนี้ฝนไปไปเร็วเกินไปและดอกไม้มันมันจะจะจะโรยก่อน
ค่ะ
มันมันจะไม่ถูกช่วงถ้าเป็นจริงๆแล้วมันจะเป็นช่วงเดือนในตุลา
ตุลา
นะฮะปลายเดือนปลายเดือนตุลาดอกไม้มันจะเยอะ เป็นเป็นทุ่งดอกหญ้าเลยนะฮะ
แต่ตอนนี้ที่เราจะขึ้นไปก็เห็นอยู่เนาะ
ก็ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ครับครับ
มีอยู่ โอเคค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวขึ้นแล้วนะไปกันเลยค่ะ รถโอ้ยเชะเชะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะพี่มนเทียนกำลังพาเราทุกคนไปที่ภูอานม้าค่ะวันนี้เราก็ร่วมทริปกับท่านผอ.ของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ท่านผอ.บรรยากาศเอ่อขึ้นรถ เอ่อแต๊กๆขึ้นชมภูนานภูอานม้านี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นนี่ บรรยากาศการท่องเที่ยวซึ่งอาศัยชุมชนท้องถิ่นนะฮะร่วมแรงร่วมใจกันจัดเป็นเส้นทางนำร่องก็ว่าได้นะครับเดิมทีก็
ค่ะ
ภูอานม้านี่ก็นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวนะฮะโดยอาศัยชุมชนนะครับทุกภาคส่วนนะครับตั้งแต่น้องๆที่ขี่จักรยานยนต์ไอ้จักรยาน
ค่ะ จักรยานค่ะ
นะครับแล้วก็อีแต๊กก็เป็นเป็น ของท้องถิ่นนะฮะชาวบ้านเองช่วยกันขับนะครับแล้วก็ก็คงเป็นตัวอย่างนำร่องก่อนนะครับว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในเส้นทางของภูอานม้าเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับและขึ้นไปอย่างไรนะครับแล้วก็มีการบริการท่องเที่ยวแบบไหนนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จะไปดูอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของของการเปิดเส้นทางเขาเรียกว่าเส้นทางมหัศจรรย์นะฮะ
อืม
ดูดอกไม้บานบนภูอานม้า
ที่ภูอานม้าค่ะ
นะครับรายละเอียดก็คงเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะ เดินทางไปแล้วก็อาจจะ นำชมแต่ละแห่งให้ให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวจริงๆแล้วก็สามารถที่จะชมได้ทั้งปีนะฮะช่วงไหนที่เหมาะกับกับการเดินทางหรือว่าช่วงเวลานะฮะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาดูได้ นะครับ
ถ้าดูจากเส้นทางแล้วนะคะรถแต๊กๆก็ถือว่าสะดวกสบายที่สุดแล้ว
แป๊บเดียวในสามโลก
โอ้กำลังใกล้ถึงภูอานมาแล้วนะคะ
โอ้ โค้งมันวิ่งเยอะไปหน่อย
ซ้ายมือนี้เป็นต้นอะไรคะพี่มนเทียน
ต้นมันกับมันสำปะหลัง
มันนะคะ
พื้นดินมันยกตัวขึ้นทีนี้บางส่วนมันก็พังลงไป
โอเค
ไอ้ที่ไม่พังก็เหลือเป็นยอดเขามันก็เลยเป็นเรียบๆพื้นไปเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ
เป็นเป็นเกวียนนะครับ
ก่อน
อ่าเขาว่าเกวียนโบราณเนี่ยเป็นเป็นกองเกวียนซึ่งเขาใช้เป็นเส้นทางขนสินค้าไปขายนะฮะนี่ ระยะเวลาก็คงจะเป็นพันปีกว่าจะได้เป็น ร่องลึกขนาดนี้เพราะว่ากองเกวียนเนี่ยก็จะเดิน
เรา ขนาด
ใช้เส้นทางเดินไปตาม หินทรายหรือโขดหินบนภูเขานะฮะ อุ๊ยจอ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่า
เรียกว่าอะไรคะ
หัวหัวไก่เถื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หัวไก่เถื่อนเป็นพืชนะฮะเป็นหัว
ครับเป็นพืชเป็นพืชที่ขึ้นตามธรรมชาตินะฮะ
อ๋อ
ครับ
ถ้าเป็นหัวนี้เขาเรียกอะไรตระกูลเผือกตระกูลมันเหรอ
ครับครับมันจะคล้ายๆกันนะแต่มันมันจะเป็นเป็นหัวที่เล็ก
แต่ แต่มีฤทธิ์เป็นยา
ครับมีฤทธิ์เป็นตัวยาฮะ
ยา
เหมือนหัวหอมเลยเหมือนหัวหอมเลยเห็นไหมเหมือนหัวหอมเลย
ยาเป็นยายาชูกำลังไก่อย่างเงี้ยฮะเป็นยาครับ
นี่เหมือนของเราได้นะเนี่ยเหมือนหัวหอมเลยเห็นไหมเห็นไหม
เหมือนหอมเลยฮะ
มันเวลาเราปอกข้างในจะเป็นสีคล้ายๆกับสีม่วง
อ๋อครับ
ที่เขาใช้ไปปรุงร่วมกับตัวยาอื่น
เดี๋ยวขอขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้
เอ่ออันไหนสวย
เดี๋ยวผมจะเอาต้นมันให้ดู
นี่ไง
นี่ฮะต้นของเขาจะเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ จะเป็นเถาจะเป็นเถาครับ
ๆอ๋อ
ครับและลูกของเขาจะเป็นลูกเล็กๆขึ้นมา
คุณสมบัติเป็นยา
นะ ครับผมเป็นยาเป็นยาชูกำลังพวกไก่ชนงี้ครับ
พวกไก่ชนแต่ไม่ได้ใช้กับคนนะฮะ
ไม่ไม่ครับ
อ๋อ
คือมีแต่เอาไปทำกับไก่
เออนี่ได้กี่เม็ดฮะ
สาม
สาม
ค่ะ
ของเราได้กี่เม็ดเอาไปให้คุณนะ
อ๋อ อ๋อจะอยู่ตามอย่างนี้นะฮะ
นี่นี่ไงนี่ไงไงคุณนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่
อ๋อนี่นี่นี่ ไก่ปลามันสอบกินนะ
นี่ในในไก่ป่ามันชอบกิน
อ๋อ
แล้วมันจะมีกำลังไง
กินแล้วเป็นยาโดบ
ใช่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 
เป็นยาโดบนะฮะ
ใช่
โดบไก่นะไม่ใช่ของคนนะ
โดบคน
คนละอย่างนะฮะ
โอ้ยอันนี้หัวเริ่มเลยนี่นี่นี่
โอ้ไหนหัวเบิ่มยังไงโอ้
นี่ของเราก็หัวเริ่มเลย
โอ้นี่เด็มันอยู่น้ำต้นมันแบบนี้เนาะนี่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 
อ๋อ
เออนี่ไงเขาจะคือหัวใหญ่เลย
อันนี้ต้นมัน นี่นี่นี่เห็นไหม อันนี้คือต้นมัน
เออใช่เป็นเถาวัลย์
เราเรียกหัวไก่หัวไก่เถื่อนนะฮะ
เขาเขาเรียกหัวไก่เถื่อนนี่ไงอีกเม็ดนึงเอาให้คุณให้คุณ
อ๋อขอบคุณครับคุณพี่ฮะ
ให้คุณ ให้คุณ
อ๋อเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมเนี่ย
นี่ต้องมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีก
อ๋อแถวนี้มีต้นพืชเรียกว่า ต้นหัวไก่เถื่อนนะครับ
หัวไก่เถื่อนหัวไก่เถื่อน
ค่ะผู้ชมคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ลานดอกหญ้าใช่ไหมคะพี่มนเทียนค่ะเป็นหญ้าประเภทยังไงอะคะ
ครับผม ครับเป็นหญ้าจะขึ้นตอนตอนฤดูฝนช่วงปลายฝนต้นต้นหนาวอย่างงี้เขาจะออกดอกงี้
ค่ะ
แต่ถ้าปีไหนฝนไม่ไม่ทิ้งช่วงเร็วมันก็จะมีมีหลายหลายสถานที่นะฮะที่ที่เป็นทุ่งดอกหญ้างี้ มันจะมีมีเยอะอย่างตัวข้างบนก็มีที่ที่เราจะไปตรงที่ภูอานม้านะครับ
ค่ะ
พอ
ชื่อมันมีชื่อเฉพาะไหมคะพี่มนเทียน
จาก มันมันตัวนี้ยังยังนะครับ
อืม
คือเราเราตีเฉพาะคือตีภาพรวมว่าเป็นทุ่งดอกหญ้าเลยนะฮะ
ดอกหญ้าก่อน
ครับยังยังไม่ระบุว่าชนิด
สีม่วงสดใส
ครับครับมันจะมีหลายหลายหลายสี
ค่ะ
และ จากเส้นทางที่เราเดินทางเข้ามาปุ๊บนะฮะ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณสองกิโลเกือบสองกิโลนะฮะเกือบเกือบ
สองกิโลแล้ว กว่าจะไปถึงภูอานม้านี้อีกกี่โลคะ
ก็ประมาณจะอยู่ประมาณ สามสี่ กิโลฮะประมาณนี้นะฮะ
สามสี่กิโล ซึ่งทางเดินมาอ่ากว่าจะถึงภูอานม้านี่ระหว่างทางก็มีธรรมชาติที่สวยงามมากมายเนาะพี่มนเทียนมีอะไรบ้างคะพี่มนเทียนอธิบาย
แต่ ครับครับครับ มันก็มีตรงแหล่งจุดชมวิวที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะฮะตรงที่เป็นโขดหินจะเป็น
ค่ะ
แหล่งที่จุดชมวิวเราจะมองสามารถมองเห็นตัวอำเภอศรีใหม่ได้เด่นชัดเลยตรงนี้จะเป็นเป็นจุดที่สูงนะฮะ
ค่ะ
และเลยขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ พระพุทธรูป
พระพุทธรูปด้านหลังเนี่ย
จะ ครับ ด้านหลังที่ที่ที่ผมยืนอยู่อยู่อยู่ด้านหน้าผมนะฮะตรงนี้เพิ่งจะสร้างขึ้นมาตอนที่เขามาเปิดไอ้ จุดไอ้ปฏิบัติธรรมศูนย์เรียนรู้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ปฏิบัติธรรมถ้ำขามภูสุบข้างในนะฮะ
ปฏิบัติธรรมนี่คือด้าน
ด้านในครับด้านใน
ที่เห็นเนี่ยค่ะ
ครับครับคือเจดีย์คือสร้างขึ้น ประมาณใกล้เคียงกับพระพุทธรูป องค์ข้างหลังเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ
คือเจดีย์องค์นี้คือเพิ่งสร้างขึ้นมาหลังๆพระพุทธรูปองค์นี้และข้างในจะมี โบราณคดีคือเป็นรูปภาพคล้ายๆกับ ผาแต้มนะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นภาพเขียน
ค่ะ
อยู่อยู่ข้างในจะเขาจะ คือพวกชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าถ้ำแต้มตรงนั้นนะฮะและถัดกันมาก็คือจะเป็น ถ้ำขามภูสูบ ซึ่งเป็นที่ของหลวงปู่มั่นเคยมา นั่งสมาธิตรงนี้นะฮะ
ค่ะแล้วอันนี้เราเดินทางไปถึงไหมคะพี่มนเทียน
ถึงครับทางทางรถเราเข้าเข้าถึงหมดครับ
อันนี้เป็นทางไปภูอานม้าด้วยหรือเปล่าพี่
จะเป็นทางผ่านครับภูอานม้าจะขึ้นไปอีกทางหนึ่งจะแยกกันไปอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
และถ้ำขามจะไปไปนี่ปุ๊บมันจะเป็นทางแยกเราถ้าแยกซ้ายเราจะเข้าไปทางภูถ้ำขามภูสุข ครับ
ค่ะอ่านอกจากดอกหญ้าที่เห็นมันจะมีดอกอะไรนะคะที่พี่มนเทียนบอกเป็น
ดอกประดงครับเป็นต้นประดงเขาเรียกประดงประดงสามสามสิบประดง
สำหรับ ประดง
มันจะออกดอกเฉพาะช่วงหน้าแล้งช่วงสงกรานต์จะมีดอกสีเหลือง คล้ายๆกับต้นดอกคูณ
ค่ะ
ครับแต่ต้นเขาจะไม่สูง
ค่ะ
ครับจะดูดูสวยมากตอนช่วงสงกรานต์ครับ
อีกอีกอีกอันนึงที่เป็นเมล็ดสำหรับให้ไก่
อ๋อตัวนั้นเป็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 นสมุนไพรครับสมุนไพรเป็นเป็นหัวไก่เถื่อนครับ
ชื่ออะไรนะคะอีกรอบนึงเป็นสมุนไพร หัวไก่เถื่อนให้พี่มนเทียนอธิบายอีกรอบนึงว่ามันมีเอ่อคุณสมบัติยังไง
ครับ คือเป็นเป็นยา ความเชื่อก็คือเป็นยาบำรุงกำลังนะฮะ แต่ของของไก่ครับไม่ไม่ไม่ใช่คนนะครับของไก่ครับคือย้ำไม่ใช่คนนะฮะก็คือเขาจะเอาไปผสมกับตัวยาอื่นที่เขา
ของ โอ้ย
เป็นเป็นสมุนไพรบ้านเราอ่ะ ที่ตัวนี้เขาบอกว่ามันมันมีฤทธิ์กระตุ้น พวกพวกไอ้ทำให้ไก่แข็งแรงอย่างเงี้ยนะฮะ
ไก่แข็งแรง อ๋อค่ะ
คือส่วนมากชาวบ้านก็จะหากันอย่างนี้จะไม่ใช้พวกยาที่เขาทำสำเร็จมามันก็มีแต่ทางบ้านคือภูมิภูมิปัญญาครับค้นพบ
อ๋อ ค่ะ
ของคนแก่เขาบอกมาครับ
เมื่อกี้มีข้อมูลเอ่อความรู้เพิ่มเติมอีกอันนึงก็คือตอนที่ระหว่างทางที่เรามามันจะเป็นทางล่องเกวียนใช่ไหมคะที่พี่มนเทียนบอก
ครับครับ ครับ
เป็นเอ่อการส่งสินค้า
ครับผม
จากจากไหนไปไหน
จากอำเภอโพไซโขงเจียมครับ
โขงเไปถึงของ
ไปไปถึงโขงเจียมถึงโพไซครับที่เชื่อมต่อกันสามอำเภอฮะเมื่อก่อนจะไม่มีรถยนต์เขาจะเดินทางกันด้วยด้วยเกวียนครับผม
ค่ะ ก็เลยใช้เกวียนนะคะเป็นเกวียนเอ่อเป็นยานพาหนะที่แล้วก็เป็นส่งสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมครับผม
สินค้านี่จะเป็นประเภทไหนอะคะ
พวกไอ้พวกข้าวพวก ของป่าอย่างเงี้ยฮะพวกของป่าที่ว่าพวกไอ้สิ่งของที่จำเป็นในในครัวเรือนแต่ละวันนะฮะ อย่างเช่นพวกปลาพวกสัตว์ป่าอะไรเงี้ยที่เขาหาได้ก็คือเอามาแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ก็เอ่อเดินทางมาเหนื่อยๆก็จะมีแบบหินเนาะเป็น
ครับครับจะเป็นเพิงหิน
เพิงหิน
ใช้หลบแดด
ใช้หลบแดด
ครับถ้าช่วงนี้จะมีลมเย็นหน่อยก็จะ
ระหว่างทาง ค่ะ
ผ่อนคลายได้
เราขึ้นมาสูงๆขนาดนี้ก็วิวสวยงามท้องฟ้าสดใสเลยนะพี่มนเทียน
ครับ วันวันนี้รู้สึกจะแจ่ม
<laughs> แต่ร้อนนิดนึงนะพี่มนเทียนค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ครับหน้าหน้าที่เราจะไปต่อข้างหน้านี่ก็อีกประมาณเดินทางไปอีกประมาณกิโลกว่าๆนะครับ
กิโลหนึ่ง
ก็จะเป็นลานลานเขาเรียกว่าลานสูบ
ลานสูบ
เป็นลานหินใหญ่เลยเป็นลานหินเป็นเป็นสูบโบราณอยู่อยู่ตรงนั้นนะฮะมันมันจะมีใครเป็นเป็นสูบที่เขาใช้ สำหรับคนเมื่อก่อนตีเหล็กทำเป็นดาบเป็นมีดอะไรอย่างนี้ตรงนั้นจะเป็นกองคาราวานเกวียนเข้ามาอยู่ตรงนั้น และจะมีไอ้หอประภาที่เขาเรียกว่าถ้าถ้าสมัยนี้ก็เมื่อสมัยก่อนก็เรียกเป็นหอคอย
อ๋อ
ใช้สอดส่องดูแลเป็นเวรยามฮะตรงนั้นที่เราจะขึ้นไปนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ใช่ค่ะตามไปเลยค่ะ
ครับผม
เลยไม่รู้ไปไหน
จากจุดสตาร์ทนะคะนี่จะถึงภูอานม้าแล้วใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้
ไปแล้วมั้ง
โอ้ยเหนื่อยมากค่ะในที่สุดก็มาถึงแล้วเรามาดูความสวยงามของภูอานม้ากันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ภูอานม้าแล้วนะคะอยู่กับพี่มนเทียนเช่นเคยพี่มนเทียนคะอยากให้พูดถึงภูอานม้าหน่อยถ้าเราขึ้นไปข้างบนนี้มันจะมีอะไรพิเศษน่าสนใจบ้าง
ก็จะมีจุดเป็นจุดที่สูงเราจะมองลงมาข้างล่างจะเป็นวิวที่สวยนะเป็นเป็นจุดเด่น
ค่ะ
ที่เราจะสามารถมองไปเห็นไอ้หอประภา และก็บริเวณด้านข้างที่อยู่ละแวกนี้มันมันจะเป็นเป็นเป็นจุดที่ชมวิวได้นะคือเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วที่เราจะสามารถไอ้ชมวิวธรรมชาติที่ แหล่งท่องเที่ยวของเรานะฮะ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะท่านผู้ชมเราจะไปชมภาพสวยๆของภูอานม้ากันนะคะตามจุนมาเลยค่ะ
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองมีเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม น้องเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางมีสุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มันในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ที่ที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมต ขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองมีเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม น้องเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางมีสุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริง
ค่ะในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายนะคะ ที่จุดชมของภูอานม้านะคะ และต่อไปเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ท่านผู้ชมดูกันนะคะ ว่าภูอานม้านั้นสวยงามขนาดไหนสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มันในความจริงและยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน